สวัสดีครับพี่น้องครับผมก็ช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับมึงผู้เฒ่ามาลอยท้ายคลิป
อาทิตย์ที่เหลือ ทำไปเลย
เดี๋ยวค่อยไปนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวห้าแถวเหมือนเดิมนะจ๊ะเจ๊ ห้าแถวเหมือนเดิมนะเจ๊
ทำอะไรกันน่ะ เพื่อนเฮ็ดหยังกันนี่อันนี้คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อ่ะ จันทร์นะ
ศิลปินแดนเซอร์120
อาทิตย์
ครับว่าตัวเด้
จันทร์ถึงอาทิตย์นะ อ่ะจันทร์นะคนแรกนะคุณจะได้จันทร์ถึงอาทิตย์นะ
ต้นล้นห้านพี่น้อง
คุณเรียกชื่อใครก็ลงไปตามเนี่ยตามนี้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 นะ อ่ะแบงค์ บีโอ หอมบี ไบเออร์ หนูทำเขาไม่ใช่หนูไอ้นะ
อ๋อแบ่งกลุ่มหรือเปล่า
เออมา ว้ายมาก่อนไปแทนพี่หอม กูพลาดแล้วเอาไปแทนพี่หอม แบงค์มา ไปหมดพี่หอมออกไปพี่หอมวันจันทร์ ไปอะไร มึงสองคนไม่ใช่หัวโขก หอม เอมมี่มาลูก หนูเสื้อชมพูไอ้เสื้อม่วงมา ใครเนี่ยเออมาไอ้พีทมาเออ เจ อันนั้นเหรอสามแล้วเหรอ ขยับมาตรงนี้ไม่รู้ กด เนี่ย อ่ะสามคนนะหนึ่งสองสามไปเรียนเลยจันทร์อังคารพุธไป สี่แล้วเนาะ ขวานมาซูมา เดี๋ยวเราก็เสนอไปดูให้เพราะว่ามันจะได้นี่ไง ไทเกอร์กับตอน อันนี้มาพร้อมกัน ทีมมานี่ สลับกับครู อ่ะเจมา เออ เบียร์มา เหลือกี่คนอ่ะ ใครวะน่ะใครแว่นเบียร์มา ไปนู่น หนูสองคนลงมา เรียนมานี่ เรียนมานี่ อะไรนะ ใครนะหอม
โอม
กูให้โอกาสดึง มึงลูกชาย
หอมไปดึงเอาแม่ให้หอมไปดึงเอาคนหนึ่ง
กูให้โอกาสดึง
ไปดึงเอาคนหนึ่ง
หนึ่ง สอง
โอมไปเลยโอมไป
โอไป
แม่ แม่เห็นไหม
ในฐานะเสื้อสีอะไรเสื้อดำไปคนหนึ่งไปให้หอมทำคนเดียวเลยหนูบอกไปอ้อนพี่หอมโน้ตนักรบ ไม่เอาลูกไทยคนหัว แต่จะเป็นลบนักรบไทยมันไม่ลบนักรบ มานี่
แม่พี่หอม
ถ้ามึง อีหลงย้ายไปจ้าย้ายอีหลงไปจ้า
แม่
ไม่เอานี่เกิน มีใครมาหนึ่งถูกไหมถูกป่ะรู้ครบยัง เริ่มนับหนึ่งที่คนนี้เนาะ เดี๋ยวโอเคไม่ อันนี้มีเท่าไหร่6ถูกไหมมี5แล้วนะขอไปนี่ก่อน อันนี้ลงมาเลย1 2 3 4นั่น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  ไป ไป อีกคนหนึ่งไปใครก็ได้ลงไปเลย
เต้ไปเลยเต้ไป
ห้าเนาะห้านะ ลงมา เนี่ยต่อเลย6ไป6ต่อกันไป ไป
เสื้อดำลูกผู้ชาย เสื้อแดงลูกไป
แสดงลูกสิ
แม่หนูขอแล้วจากนี้มาไปต่อไป
ยังไม่ครบยังไม่ครบยังไม่ครบชี้บอกมาหน่อยชี้บอกมาหน่อยคนหนึ่งเสื้อส้ม
อีกคนนึง ยายโอไปแม่ยายโอไปเลย เลิศสุดท้ายแม่จ๋า
ตายแล้วกูเกาหัวอีกู ข้าวบอยลุกขึ้นยืนเลยลูกแม่มองไม่เห็นหน้า
เสื้อดำแม่หนูขอเสื้อดำได้ไหม เสื้อดำมาวันจันทร์มาเลย
JR ลงมา
เจอาลงมาลูกไปอ่ะรวมดาวเลย หอม จ้าพี่หอม
วีนมาวีนมา แสดงมา น้ำหนึ่งไป หนูเสื้อเทาไป หนูเสื้อดำไปเสื้อดำไป กวักเรียกเขานะเราจะบอกไปก่อนว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนเสื้อขาวไป ครบยัง เต้ไป ครบยัง ครบยังลูกครบยัง เออแล้วเอา อ่ะที่ได้นั่งลงที่ได้นั่งลงลูกนั่งข้างนอกได้ข้างนอกมองไม่เห็น หวานมา มาเรียงมา เรียงเลย มาสองคนหลังไป ครบยางเร็วครบยางลูก ฝากเอิ้นฝากเอิ้นเขา ครบยัง ต่อซาร่า ไม่ไป เสื้อส้มไปเสื้อแดงไป ไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเข้าให้ครบกลุ่มก่อน อาจารย์แนนมากลุ่มแรกค่ะ
พี่แสงมาค่ะ กี่คนแล้วเนี่ย แล้วลงหมดแล้วใช่ไหม มาลงส้มลงมาเสื้อแดงมา ชมพูไป น้ำเงินไปมานะไป เสื้อเทาไป ครบยังลูกกวักเรียกเอากวักเรียกกวักเรียก
แอดลาวไป
แล้วเรานี่
ครบยัง
ไป นี่
ทันไหม
เบลไปโน่นไปล็อก นับก่อนว่านี่มีกี่คนนับแต่ละบ้านให้ครูดูด้วยว่ามันไม่ครบอยู่แล้วนับก่อนเร็วๆ
แล้วก็แต่งตั้งพ่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองคนเท่านั้น เขียนกำกับลงมาพร้อม
จะถามนะว่า เออไม่ใครอยู่เนาะ
เปิดเพลงสิ
บ้านนี้มีกี่คน
วันจันทร์
ใครนับตั้งนานแล้ว ฮะ วันอังคารลูก
ธนาคารพี่เหมียวเท่าไหร่ คือ
10คนต่อไปที่จะมาคือแมนโนต 11นะ กี่คน40เนาะ รอดู คุณจิน
กิน วันเสาร์ กิน
แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เนาะ
ใช่
แบมวันอาทิตย์ แบมหนูป้าจดชื่อด้วยนะแบมนะวันอาทิตย์นะ ไหน แล้วใส่อะไรตรงนู้น ผู้ใหญ่บ้านเหรอ
ไปเลือกแม่ไปเลือกไปเลือก
ไม่ใช่ ก็เลยพ่อเมียนั่งข้างกันหัน
พี่เหมือนใช้เราไปประกาศ นี่ประกาศเอา
ไหนบ้านวันจันทร์ลุกขึ้นยืนให้หมดสิบ้านวันจันทร์ลุกขึ้นยืนให้หมด ไหนยืนยังไงประตูหน้า 2 4 6 8 10 11 11
ฝากคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
11 คน โอ้โห